เอาละครับวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Midnight Train ครับ เป็น Roblox อีกแล้วนะครับ จากแมปที่แล้วเราไปขับรถบัสขับรถยนต์ธรรมดาแล้วนี้เรามารถไฟบ้างดีกว่านะครับ แล้วเราไม่ได้มาแค่คนเดียวเรามากับอีกคนหนึ่งครับวันนี้ เดี๋ยวรอเขาเข้าแมปสักครู่นะครับผม
พี่อยู่ไหน
อยู่เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวมาที่โซนผู้เล่นสองคน เอาได้เลยแล้วเขาก็เข้าเกมมาแล้วนะเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าเนื่องจาก กินเวลามามากพอเดี๋ยวกดตัว E ตรงนี้เลยไปทันปะโอเค
ไปพี่
โอเค ตัดเข้า cutscene ครับ
Working here is really starting to get on my nerves.
การทำงานที่นี่กำลังเริ่ม
เหี้ยน่ากลัว
ทำให้ฉันประสาทขึ้นจริงๆเฮ้ยก็แค่บทพูดเอง
Working night shifts.
ฉันไม่เคยชอบทำงานเอ่อกะกลางคืนเลย
But it is definitely
แต่มันก็เป็นความรับผิดชอบของฉันอย่างแน่นอนที่เลือกงานที่ไร้เดียงสานี้ มันแปลมั่วหรือเปล่าวะ
I wonder what's been happening on
ฉันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นในวิทยุเมื่อเร็วๆนี้ ไม่ได้ยินเลยเลยนะ เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
อะไร คำเตือน นี่ไม่ใช่การฝึกซ้อม
A mysterious creature has been
มีสิ่งชีวิตลึกลับถูกมองเห็นในพื้นที่การสมรู้ร่วมคิด
Conspiracy.
นั้นถูกต้อง มันแปลมั่วแบบ
Do not hesitate to report.
อย่าลังเลที่จะรายงานกิจกรรมที่น่าสงสัยที่จะคุณสังเกตเห็น อ๋อ ดูสิ่งผิดปกติแล้ว ดี
Well, at least I
อย่างน้อยฉันก็ได้ยิน
stupid radio cut out.
มันก่อนที่วิทยุไร้สาระนี้จะตัดออกอีกครั้ง
Anyways, I got a bad
ยังไงก็ตามฉันรู้สึกแย่เกี่ยวกับคืนนี้ หวังว่ามันจะจบเร็วๆนี้ ถึงแล้ว โอเค อย่าไปกลัวเว้ยก็แค่ผีเลโก้ เอ้ย
เนี่ย
ทำไมตัวเราไม่เป็นเลโก้อะ
เขา บอกว่าให้เราเข้าออฟฟิศ
คอฟิตอ๋อนี่นี่ทางเข้าหรือเปล่าวะ ฝนตกนะ
เรา
เข้าไงวะเนี่ย เอ้ยแล้วใครนั่งอยู่
เข้าไปไหม
อ่านี่นี่ปิดปิดประตูกดกันยุงเข้า อันนี้อะไร มันมันได้ทำอะไร
เปิดไฟ
เปิดไฟ
มันให้เปิดไฟ
เปิดเปิดเลยเปิดเลย เรียบร้อย นาฬิกาจับเวลา
เหี้ยกลัวว่ะ
จะกลัวทำไมเกมเลโก้ แต่ตัวเราไม่ใช่เลโก้ดิประเด็น โอเค
ตัวเราไม่เลโก้เลย
เฮ้ยรถไฟ รอบนี้เราไม่ใช่คนขับเราเป็นคนดูแลสถานีอะก็ดีเหมือนกันขี้เกียจขับรถแล้ว โอเคผ่านไปแล้วรอบหนึ่งตรวจสอบตารางรถไฟ ตรวจสอบไงอะอ๋อนี่
จะต่อไป พิมพ์ข้อมูลอยู่
โอเค แล้วก็แล้วก็ทำคนเดียวก็ได้นี่หว่า โอเค ด้วยว่าทุกอย่างกำลังไปได้ดี จริงหรือเปล่า รอให้ลูกค้ามาเข้า
รอให้ลูกค้า
อ๋อ
โอ้ยเหี้ยลูกค้าเป็นผีอ๋อพี่
ก็ต้องสังเกตดูดีๆ นั่งรอตรงนี้
พี่ลูกค้ามา
ไหนไหนไหน
เนี่ยนะ ข้างนอกเนี่ย
ตัวจะจูบอะไรกับกำแพงนักหนาวะเนี่ยไหนวะ
รีบๆเดินดิแก
จะไปด่าเขาทำไมแล้ว คนคนคนแน่นอน ผีไม่น่าโผล่มาไปหรอก
คนไม่ร้อย สวัสดีครับ
มันมันต้องการอะไรวะ ช่วยเหลือลูกค้าในการซื้ออ๋อช่วยช่วยมันหน่อย ไอ้นี่นอนทำอะไรวะเนี่ย
ช่วยครับ มา
I'd like to purchase a train ticket.
ฉันต้องการซื้อตั๋วรถไฟไปยังปารีสเฮ้ยอ๋อไปดูบอลเหรอคืนนี้แข่งอยู่พอดีเลยปารีสเจอแบรส ยู ซี แอล โอเคนั่นจะเป็นเจ็ดสิบ
เอาเจ็ดสิบหรือ
Whoa, that's very expensive.
แพงเหรอแพงเหรอ ราคาปกตินะลุง
มันแพงตรงไหนวะเนี่ย
เออ ใช่มันเป็นตั๋วรถไฟไปปารีสอย่างแท้จริงคุณคาดหวังอะไร
Whatever, man.
ไม่ว่าเลย
Here's the cash.
นี่คือเงินสด
Two.
เก็บเงินแลกเปลี่ยนไปด้วยไอ้นี่เรื่องมากนะเนี่ย
เก็บเงินกันนะ
มันเปิดไฟแล้วหรือเปล่าแม่งโคตรมืดเลยจริงๆนั่นนอกมีจักรยานด้วยนะครับ
เก็บเงินกัน เก็บเงินแล้วนะพี่
จัดไป รอลูกค้าเรื่อยๆ ไอ้นี่ก็นอนอย่างเดียวมันนอนทำอะไรวะเนี่ยโคตรน่าสงสัยอะ
เนี่ยพี่
เนี่ยนอนอยู่เนี่ย มันนอนตั้งแต่แรกเลยเว้ย
เฮียทำไมมันนอนกันวะ
แล้วนอนอยู่คนเดียวเลย รอลูกค้ามาเข้าโอเค
เอ็น ที อาร์
เดินออกมาเที่ยวหน่อยด้วยฝนตกด้วย ให้ลูกค้ามาลงรถมาแล้ว
ลูกค้ามาแล้วพี่
ใช่ใช่ใช่ เดินมาเช็คดูก่อนคนหรือเปล่า ไอ้คนคนคนไม่มีท่าทางอะไร น่าสงสัย
ไอ้เหี้ยท่าเดินแม่ง
ไม่น่าสงสัยว่ามันเดินเข้าแล้ว
น่ากลัวว่ะ
มันน่ากลัวเพราะมืดไอ้เนี่ย อย่าไปกลัวเลย
จริงพี่ไม่มีอะไรเลย
ช่วยเหลือลูกค้าช่วยช่วยมันด้วย
Hey, when did the train to Paris leave?
เฮ้ยเมื่อไหร่รถไฟไปปารีส
มึงไปปารีสดิฮะ
ยังมาไม่ถึงฉันเชื่อว่าปรากฏการณ์เอ้ยไม่ใช่ดิปรากฏที่ ในวันพรุ่งนี้ในช่วงบ่าย
Oh, interesting.
โอ้น่าสนใจบางคนบอกฉันว่ามัน
Some guy told me it had already left,
ไปแล้ว ดังนั้นเขาชอบเอาตั๋วของฉันไป
so he like took my ticket.
เสียงอะไรวะ น่าเสียดายมากใช่ไหม
ผมกลัว
Uh, can I have it back then?
อืม ฉันขอคืนได้ไหม
Basically got scammed, you know.
ฉันถูกหลอกลวงคุณรู้ไหม คุณมีหลักฐานใดๆหรือไม่ใครขโมยมัน
Um,
เออฉันจะ ไม่โกหก
I wouldn't lie about such a thing.
เกี่ยวกับสิ่งดังกล่าว
Why would I even record me talking to a stranger?
ทำไมฉันต้อง บันทึก ตัวเองพูดคุยกับคนแปลกหน้า
So, can I get refunded at the least?
เอ้าไม่มีหลักฐานก็อย่ามาพูดมั่วซั่วดิวะ สู้ ฉันได้รับเงินคืนอย่างน้อยที่สุด ได้ไหม ไม่ คุณควรฉลาดกว่านี้นิดหน่อยดิเลเลดี้ เฮ้ยไปไปด่ามันทำไมเล่า
Ugh, this customer service is terrible.
เออบริการลูกค้านี่แย่ มาก
I'll make sure to let your manager know.
ฉันจะแจ้งผู้จัดการของคุณให้ทราบ เอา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 ไอ้ไอ้นี่ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอีป้าไอ้สัส
มนุษย์ป้าวะ จะไปกลัวทำไมเกมเลโก้
ป้าอย่าฟ้อง
แล้วเราอยู่ในห้องอย่างนี้ โอ้ ใครจะเข้ามาได้เออ
ไปครับ
อะไรนะ
Police have came out and told us
ตำรวจได้ออกมาบอกว่ามีชีวิต อยู่
he's currently heading towards a train station, presumably in an attempt to escape the city.
ข่าวด่วนด้วย ขณะนี้กำลังมุ่งหน้าไปยังสถานีรถไฟ
Identifiable by the fact that it looks like nothing we've ever seen before.
มันพยายามหลบหนี หนีเมืองอะไรวะ
Dial nine one one immediately if you see something
ตัวเหี้ยอะไร ผู้ต้องสงสัยสามารถระบุ
mentioned
โดยความเป็นจริงมันดูเหมือนไม่มีอะไรที่เราเคยเห็นมาก่อนเหี้ยสัตว์ประหลาดอะ โทรเก้าหนึ่งหนึ่งทันทีหากคุณเห็นอะไรบางอย่างที่มีรูปลักษณะดังกล่าวข้างต้น เชีย
เหี้ยผมกลัว
จะกลัวทำไมแล้ว มันแย่ลงมาก เชี่ยตัวอะไรจะมาหาพวกเราวะ น่าสงสัยจัง เฮ้ย เฮียอะไรนะ โทรศัพท์อยู่ไหนอะกูจะโทร หาเก้าหนึ่งหนึ่งอยู่ไหนวะ อะไรในตัวอะไรเนี่ย
กด C C พี่กด C
สสวัสดี ตั๋วรถไฟปาดเออมึงไปให้พ้นกูเถอะเอาเถอะตัวอะไรวะเนี่ย ใช่แน่นอน
เหี้ยผมกลัวผมผมจะร้องไห้แล้ว
<laughs> น่าจะเป็นเจ็ดสิบเลย ไม่ อะไรมึงอย่ามึงอย่าหลอนกูขอร้องมึงจะไปไหนก็ไป ตัวอะไรวะเนี่ยฉันขอโทษได้ไหมคุณยังต้องการตั๋วหรือไม่
Need ticket.
ต้องการตั๋วตอนนี้ฟรี
Now.
ให้มันฟรีๆไปเถอะอย่าไป
Free.
แล้วไป
กลัวพี่
เออนี่ไม่ใช่บ้านการกุศลเพื่อนเฮ้ยอย่าไปพูดกับมันอย่างนั้นมันไม่ใช่คนดูดิกรุณาฉันต้องการมันตอนนี้ที่นั่งว่างเปล่าใดๆกรุณา
Any empty seat.
ขอบคุณ
Any. Please. Thank you.
คุณจะไม่ได้รับพื้นที่ฟรีแม้แต่หนึ่ง จ่ายมันออกมาเถอะ มันโมโหแล้วต้องหนีไปทางไหนมันหนีไม่ได้เนี่ย
Okay, fine.
โอเคโอเคไปละ
Bye.
บาย เออไปไหนอะ ไอ้เฮียนั้นนอนนิ่งเลยไม่ไม่กลัวหน่อยวะตัวมันไปทางนั้นแล้วมันไปทางนั้นแล้ว มันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว นั่นแปลกมาก
เหี้ยกลัว
<laughs> จะกลัวทำไม ภายหลังในคืนนี้ after เฮ้ยมาอีกแล้ว สถานที่นี่ค่อนข้างเงียบ หยิบไม้กวาด ทำ quest แล้วปะ อันนี้อะไร ทำความสะอาดโอเค เดี๋ยวมาเก็บขยะก่อนเลยอย่าไปกลัว มันยังไม่ทำอะไรเราเลยเมื่อกี้ ไปไหนแล้ว
ผมกลัว
เฮ้ยอยู่กับ KSN อย่าไปกลัวอะไรดีวะโอ้ นี่มันช่องแห่งการล่าท้าผี อีกหกอยู่ไหนวะ
ข้างนอกพี่
ใช่เหรออีกอีกกองอยู่ด้านนอกเหรอ ก็แย่แล้วอยู่ด้านใน
เออ
ใครเดินออกข้างนอกก็เหอะ ไม่น่ามาไวหรอก
กลัวฮะ
ผมจะบอกก่อนว่าคลิปนี้นะถ่ายตอนตีหนึ่งห้าสิบสี่ตอนนี้ ตีหนึ่งที่เป็นตอนค่ำน่ะ เคลียร์รางรถไฟ อะไรโอ้ด้านนอกเหรอ
ให้กูออกไปเลย
ไปไปไปพี่ไปไปไป ไปไหนแล้ว แล้วจะยืนทำไม ออกมาดิไอ้เหี้ยรถไฟเหรอ ออกมาดิ ออกมา
กลัว
วู้ อยู่กับ KSN จะกลัวเลย อันนี้อะไรวะกระเป๋าอะไรวะ ว้าวกระเป๋าของใครบางคนถูกบดแล้วทำไมเดินไม่ได้อะทำไมเดินไม่ได้อะ อย่า โอ้โหเหี้ยเอ้ย มึงมาจากไหน <laughs> นั่นมันแผล ไอ้เหี้ยจำด้านหลังกูเลยโอ้มันมันอยู่ไหนแล้ว ตื่นแขกหลับอยู่บนมานั่ง แล้วเจอกันเร็วๆนี้ลาก่อน เออคุณหมายความว่าไงออกไปโทรหาตำรวจ อย่าไปโทรหามันมันโมโหขึ้นมาชิบหายนะเดี๋ยว บกบก ตื่นรถไฟของมึงจะมาแล้ว ไม่ช้าอย่าพลาด ออกออกออกไปออกไปจัดการในตัวนั้นด้วยนะ
Thanks.
ขอขอบคุณมากฉันจะคิดถึงมันเยอะๆคิดถึงใครวะ ไอ้นี่ก็น่ากลัวนะเว้ย ใช่คุณยินดีต้อนรับเพียงแค่คุณตื่นมาไม่ใช่ตื่นขึ้นมาจะอะไรนะ
Stay safe, man.
จะทำอยู่ให้ปลอดภัยครับ
Heard towards a
ฉันได้ยินว่ามีบางสิ่งกำลังมุ่งหน้าไปยังสถานีรถไฟ รอให้ลูกค้ามาเข้าโอเครอลูกค้า ให้มีลูกค้ามาแล้วอันนี้อันนี้คนอันนี้คนขับรถมา ไอตัวเมื่อกี้มันเดินมาไม่รู้อะไร เอเลี่ยน นี่คน
เยี่ยวจะลาดแล้วพี่
โอ้
พี่บ้าผมกลัว
โอ้ตาย จะกลัวทำไม เฮ้ยรถไฟมาวะ
ผมรับเองพี่
เออเอาเลยอันนี้คนอันนี้คนไม่ต้องกลัว ช่วยเหลือลูกค้าในการซื้อเอ้ยอันนี้คนไปแล้ววะมันจะขึ้นรถไฟกูไปไปกูไปด้วยไปรถไฟด้วยไม่อยู่แล้ว ขึ้นไม่ได้วะ
เอาแล้วผมอะ
ไม่ขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้เอ้ยแต่ด้านในมันบั๊กเป็นเป็นล้อมันไม่ได้มีอะไรด้านในเลย
Amsterdam.
เป็น object ล่องหนไปเลย เอาล่ะนั่นคือหกสิบห้าดอล อย่างไรก็ตามจงรวดเร็วนะ
Oh, well, I don't got enough.
โอ้ดีฉันมีเวลาไม่พอแล้วเพียงคืนเงินตั๋วคืนอะไรอีก วิ่งเลย เฮ้ย ไอ้ขายาวตอนมาจะมาตอนไหนวะ เฮ้ย รับโทรศัพท์ แล้วโทรศัพท์จะไปอยู่อะไรด้านนอกอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไปไปทางนี้ทางนี้ทางหลังก็ไปได้นี่ ไปทางนี้แหละไหนๆก็อยู่ ทำไมต้องมาด้านนอกวะ รับดิ สวัสดีคุณมาถึงสถานีรถไฟเที่ยงคืนแล้วฉันจะช่วยคุณได้อย่างไร
Hey, it's your boss. Just calling to check in real quick and let you know something.
อะไรอ่ะ มันเป็นเจ้านายของคุณ แค่โทรเพื่อเช็คอินอย่างรวดเร็วเฮ้ยเฮ้ยไม่อะไรวะใช่คืนนี้ไปได้ค่อนข้างดีแล้วคุณล่ะ
Good to hear.
ดีมากที่ได้ยินฉันสบายดี แต่ฉันอยากบอกคุณบางอย่าง
To tell you something. Tonight is really important. An incident occurred and I really need you to stay this full shift.
อะไร คืนนี้มีความสำคัญจริงๆมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและฉันต้องการให้คุณอยู่เต็มเวลาในกะนี้โอ้โห กะนี้เลยเหรอ
Determine what keeps the up and operating.
มันสามารถกำหนดเอ่อสิ่งที่ทำให้สถานีรถไฟนี้ขึ้นและทำงานได้ สภาพดีแล้วฉันจะทำอย่างดีที่สุด ปกติเราทำงานกัน
กูลาออกยังดีกว่า
You I could count.
เอาล่ะขอบคุณฉันรู้ว่าฉันไว้วางใจคุณได้ขอให้มีคืนที่ดีอยู่ให้ปลอดภัยโอเคโอเคถ้าปลอดภัยนะไอ้ปืนนี้อยากซื้อแต่มัน เสีย Robux ร้อยลูกค้าเข้าเอ้ยโอเค ดูมีรถมาปะโอเคมีรถมา มีรถมา มาแล้ว คนคนรอบนี้คน ช่องเรามีแต่แนวนี้แหละ ช่วยเหลือลูกค้า
Hello, sir.
เออสวัสดี ครับ
May I have a seat on a train to London?
ฉันขอที่นั่งบนรถไฟไปยังลอนดอนนะเอ้ย ไปดูแมนซิตี้เหรอรอบนี้เฮ้ยแมนซิตี้ไม่ได้อยู่ลอนดอนอยู่แมนเชสเตอร์
All right, not a dent in my Pocket.
ไม่มีรอยบุบในกระเป๋าของฉัน
Also, I
ฉันยังสามารถสาบานได้ว่าฉันเห็นผู้ชายที่น่าสงสัยบางคนเดิน ไข
It would be a smart choice.
มันจะเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดในการตรวจสอบและตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณจะไม่ถูกปล้น เอาล่ะขอบคุณสำหรับ หัวขึ้นคืออะไรวะ มันแปลมั่ววะ เก็บเงินสด ก็ว่าไอตัวเมื่อกี้มันไม่ได้ไปไหนมันอยู่แถวนี้แหละ ไม่กล้าเดินออกไป
เมื่อไหร่เกมจะจบวะ
เฮ้ย ตรวจสอบ โอ้ ออกอีกแล้วเหรอถามจริงไปด้านหลังด้วยแล้วนี่มา เชี่ยต้องวิ่งแน่เลย เอาละไม่มีอะไรที่นี่ รู้ได้ไงไม่มีเลย ตรวจสอบกัน ทางไหนอะ ที่เดิมเหรอ
ขวาพี่
อ๋อโอเค
นู่น
เอาดีวะ มาตรงมันต้องโดนวะจังหวะนี้ ทุกอย่างที่นี่ด้วย ทุกอย่างดี ต้องโดน ต้องโดน ต้องโดนหรือเปล่า ตัว โอ้โห เดินไม่ได้
เฮียกูว่าโดนแน่
ชิบหาย อยู่ตรงไหน นี่ไง มึงอยู่ไหน หนูกำลังล่อเล่นฉันเหรอ ไหน มึงอยู่ไหนเล่า เข้าบ้านก่อน เอ้ย เข้าไอ้นี้ก่อน ไม่รู้แหละ อันนี้ปลอดภัยสุดแล้ว โอเค มันอยู่ไหนวะ กำจัดหนูเหรอ ไหนวะ มันอยู่ไหนวะเมื่อกี้ ไหนหนูวะ ทำความสะอาดพื้นที่ของหนู สี่ ทับศูนย์ ด้านนอกอ๋อนี่ไอ้หนู อยู่นิ่งๆดิ โอเค ตกลงนั่นควรจะเป็นพวกมันทั้งหมด ไม่น่ามีเลย เก็บขยะ
โอ้ยขยะก็เยอะ
ดองขยะไว้เต็มเลย โยนขยะ ว่าต้องโดนว่ะ ถ้าโยนออกขยะตรงเนี้ย แล้วอยู่ตรงนี้ด้วย อยู่ข้างถังขยะด้วย มาดิ โดนก็โดนอะเตรียมใจไว้ละ ร้อยลูกค้า โอเค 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 ถ้าลูกค้ามาก็ ชิวๆ มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย ตำรวจ ใช่ป่ะ ตำรวจ ตำรวจมา เฮ้ย ของแท้ว่ะ ตำรวจแท้ว่ะ เอ็น วาย พี ดี เจ้าหน้าที่มีปัญหาได้หรือไม่
Possibly.
เออฉันได้รับโทรศัพท์สองสามครั้งเกี่ยวกับ
Luggage stolen tickets
สัมภาระที่หายไปและตั๋วที่ถูกขโมยที่นี่
Everything going fine. Nothing out of the ordinary.
ทุกอย่างเป็นไปได้อย่างราบรื่นเหรอไม่มีอะไรผิดปกติ มีดิมีมีมี เออใช่ทุกอย่างเป็นมึงจะบ้าเหรอไม่ดี ไม่ดีไม่แน่ใจว่าทำไมคุณถึงได้รับโทรศัพท์แบบนั้นฉันยังไม่มีรายงานใดๆเมื่อเร็วๆนี้ ใครโทรไปแกล้งหรือเปล่า
All right then, have a good rest of your
เอาละขอให้นอนหลับดีนะ อยู่ที่นี่เป็นเพื่อนก่อนได้ไหมล่ะเป็นรปภให้เราอะ
Before I leave, I spotted a burning
ก่อนที่ฉันจะออกไปสังเกตเห็นรถที่กำลังเผาไหม้อยู่บนท้องถนนที่นี่เรียกสำรองข้อมูลเพื่อจัดการกับมันในขณะที่ฉันมาที่นี่
back up I came up Just letting you know.
แจ้งให้คุณทราบแต่มีหลายอย่างเกิดขึ้น ที่นี่อ
Going around here.
ยู่อย่างปลอดภัย
Stay safe.
มาก่อนกลับมานี่กลับมานี่ไม่เอาอย่าไป ไปแล้ววะ หยิบเครื่องดับเพลิง ไหนวะเอานี่ ฮะฮะ อยู่ไกลขนาดนี้แล้วรถมันจะโดน
กูขี้แตกเลย
ต้องวิ่งชัวร์วะวิ่งไม่ได้ด้วยเกมนี้วิ่งไม่ได้ด้วย เอาดิเกิดอะไรขึ้นก็เกิดอะ รถจะมาชนอะไรตรงนี้แล้วคนหายไปไหนคนขับอะอยู่ไหนวะ โดนโป้ง ยังเอาละ ควรจะทำได้ หนึ่งสองสามวิ่งหรือเปล่ายังยังนี่ไงกูว่าแล้วต้องวิ่งไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้แล้วกูเดินไม่ได้ครับขอบคุณยืนขาตายเลยไอ้เชี่ย โอ้โห คุณกำลังคุยกับ ฉันกำลังคุยกับคุณ รออะไรอะ ผู้ชายคนนี้ค่อนข้างแปลก อ๋อแล้วลูกค้าโอเคไม่น่าตามมาหรอก ใจเย็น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 เฮ้ยคนมาคนมา มาแล้วมาแล้ว ช่วยเหลือ สวัสดีฉันจะช่วยคุณได้อย่างไรไปไหนอีกรอบนี้ไปปารีสอีกไหม
Hey, I need a train ticket heading to Berlin.
เอาเบอร์ลินเหรอ เยอรมันเหรอแล้วนี้ใช่ป่าวะ ฉันจะทำให้คุณเสียเงินแปดสิบห้า
Whoa, you're kidding me.
คุณกำลังล้อเล่นเหรอฮ่าฮ่าการล้อเล่นที่ดีนี่ คือสี่สิบ
Here's forty dollars. Take it or leave it.
ใช่มันหรือปล่อยมันเอาล่ะคุณสามารถใช้ เอ่อนั่งชั้นพิเศษได้ตลอดการขี่ที่นั่น ไม่ไม่เอาหรอ
What?
first class เลยอะคุณต้องการให้
Do you want
คุณ
to get me killed?
ขี่ที่ขรุขระ ทำให้ฉันถูกฆ่า จ่ายเต็มราคาแล้วการขี่เหล่านั้นมีราคาแพง ด้วยเหตุผลบางอย่าง
Fine. Here's the money.
เอาล่ะนี่คือเงิน มันให้มาเท่าไหร่วะ ยืนขาตายไปแล้วล่าสุด เพลงเงียบ เฮ้ยใครโทรขยันโทรจังเลยอ่ะ ไอเวน
ตั้งสมาธิ
ตั้งสมาธิเตรียมวิ่งเข้าในนี้ได้ตลอดเวลาถ้าเกิดว่ามันมาแค่นั้นแหละมาดิวะ
ผมรับเอง
รับเลยใครก็ได้ ตุ๊บ คืนนี้แย่ลง
Hello, this is
สวัสดีนี่คือตำรวจเรากำลังโทรหาเพราะเชื่อว่ามีสิ่ง
is at your station.
เอ้ยทำไมเสียงเป็นงั้นนะ นั่นมันจริงเหรอสวัสดีคุณยังมีอยู่หรือไม่ ชิบหายไฟสัญญาณโดนตัด ฟิวส์ของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าระเบิด นี่ไม่สามารถทำให้แย่ลงได้กูต้องไปซ่อมอีกเหรอกูถามจริง โอ้ เออ เชี่ยฟ้าลั่น ต้องไปใช่ไหมนั่นโจมตีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าทันทีหลังจากฟิวส์ระเบิดออกมา โอ้โหแล้ว อ๋ออยู่ตรงนี้เองเหรอ ประตูโอ้ เตรียมวิ่งนะบอกแค่นี้หลังจากซ่อมเสร็จเตรียมวิ่ง ขอเดาเลย ทางตรงไหมอย่างนี้แหละไม่รู้ยังไงแหละ เตรียมวิ่งชัวร์
โว้ยเกมที่ส้นตีน
กดวิ่งไม่ได้ด้วยนะประเด็นอะเราต้องกดในนี้เรื่อยๆนะกดเดินธรรมดาเวรกรรม ซ่อมเสร็จวิ่งเลยนะไม่ต้องรอ cutscene เลยนอกจากขาเราตาย มาดิวะ กูรู้ว่ามึงต้องมาหลังกูซ่อมเสร็จกูรู้กูรู้หนึ่งสองสามปึ๊บ ไปวิ่งเลยเชี่ยเอ้ยมันมาแล้ววิ่งก่อน เร็วเร็วเร็วสามสิบวิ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  อะไรอะ อะไรอะ เออเชี่ยมองไม่ล็อกยี่สิบเก้าวิยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้า ทันเว้ย เอาแล้วกูต้องหนีไปไหนอะ เอาก็ก็เข้ามาแล้วไงมึงมึงเข้ามาไม่ได้หรอก สิบสามสิบสองสิบเอ็ด ออกไปไหนอะ เฮ้ย
พี่รถไฟมา
โอเครอดใช่ไหม เออลาก่อนลาก่อนเฮียอะไรแล้ว มึงไปไหนอะ
You made it out alive.
อ้าวจบแล้ว คุณรอดชีวิต แล้วก็ช่วยตำรวจอะไรวะ แต่ ไอ้ฆาตกรหนีไปได้ ไม่ใช่ดิ ไอ้ตัวผีสัตว์ประหลาดหนีเอ้าจบแล้ว เอ้าคือคือมันหนีไปได้แล้ว
อืม
โอ้โห จบสักที เอาเป็นว่า
ใช่มันหนีไม่ได้
เออว่ามันหนีไปได้ ใช่ใช่เมื่อกี้มันหนีไปได้ โอเคก็ สนุกอยู่แบบนี้ เธอทำภาพน่ากลัวดี ไม่ไม่ใช่ตัวเลโก้ด้วย ถ้าเป็นตัวเลโก้นี่คือน่าจะไม่กลัวเท่าไหร่ แต่พอเป็นตัวที่แบบ เป็นสัตว์ประหลาดจริงๆก็แบบน่ากลัวอยู่อะเอาละครับวันนี้ก็ สนุกกันเปล่า ถ้าเกิดว่าสนุกเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับผม